สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบาด Channel ค่ะ พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ พัชริดาวรสารสิริค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ในหลายพื้นที่นะคะ พบกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ รวมถึงในบางพื้นที่มีฝนตกหนักทำให้เกิดน้ำขัง และทำให้การจราจรติดขัดนะคะ แล้วก็รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บที่จะตามมาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ทางรายการระบาด Channel ของเรานะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับโรคภัยที่จะมาในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางรายการของเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์วิชาญบุญกิติกรนะคะ ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับอืม
ค่ะคุณหมอคะในช่วงนี้นะคะ ก็ยอมรับว่าประเทศไทยของเราอ่ะเข้าสู่ในช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยมีโรคอะไรที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้างคะคุณหมอ
ครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับผมฮะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลนะครับผมนะฮะโรคและภัยสุขภาพก็จะจะเปลี่ยนแปลงกันเข้ามานะครับผมนะฮะในช่วงที่เป็นช่วงเปลี่ยนเข้าฤดูฝนนะฮะเท่าที่เราดูข้อมูลระบาดวิทยานะครับผมนะซึ่งเราตามกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งซึ่งเราเห็นลักษณะรูปแบบของของโรคและภัยสุขภาพที่มากับหน้าฝนอยู่หลายโรคนะครับผมนะฮะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม กลุ่มโรคนะครับผมนะฮะกลุ่มโรคแรกเลยนะก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับทางระบบทางเดินหายใจนะครับผมฮะการติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะเชื้อไวรัสนะครับผมนะฮะส่วนที่สองก็คือโรคที่จะสัมพันธ์กับในเรื่องของการการประกอบอาชีพในช่วงนี้นะครับผมโดยเฉพาะเกษตรกรซึ่งเขาจะต้องไปทำนานะก็จะมีกลุ่มโรคบางโรคนะฮะที่ที่อาจจะเจอเยอะขึ้นในช่วงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินนะครับผมนะฮะนะฮะครับ
อืม แล้วสถานการณ์ในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ที่โรคที่เกิดจากฤดูฝนนะคะเทรนด์แนวโน้มของโรคต่างๆเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็กลุ่มโรคแรกนะครับผมนะฮะโรคระบบทางเดินหายใจนะครับผมโรคระบบทางเดินหายใจนะฮะโรคที่สำคัญเลยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็จะมีอยู่สองโรคนะฮะก็คือไข้หวัดใหญ่นะฮะแล้วก็โควิด สิบเก้า นะครับผมนะฮะสองโรคนี้เราติดตามมาดูแล้วมันมีลักษณะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
pattern นะฮะเป็นเป็นลักษณะเป็นเป็นรูปแบบที่จะมาเป็นเป็นเป็นระยะระยะนะครับผมนะฮะในช่วงแรกเนี่ยฮะก็จะเริ่มจากของโควิดก่อนนะครับผมนะฮะคาดว่าเดี๋ยวสักประมาณช่วงช่วงเดือนนี้ฮะเดือนมิถุนายนกรกฎาคมเนี่ยฮะโควิดก็จะจะค่อนข้างจะสูงนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงนะครับผมนะฮะแต่ว่าต่อจากโควิดนะก็จะเป็นช่วงของของไข้หวัดใหญ่ละเราก็จะเห็น
ค่ะ
pattern ของไข้หวัดใหญ่ขึ้นละนะฮะของไข้หวัดใหญ่เนี่ยคาดว่าจะขึ้นเยอะนะน่าจะช่วงหลังประมาณกรกฎาคมสิงหาขึ้นไปนะครับผมนะฮะอย่างไรก็ตามเป็นช่วงที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าต้องเฝ้าระวังจับตาอย่างใกล้ชิดของสองโรคนี้นะครับผมนะฮะครับ ซึ่ง ในส่วนของของไข้หวัดใหญ่เองนะครับผมนะฮะเป็นโรคที่ที่เราสามารถป้องกันได้นะครับผมนะฮะทั้งสองโรคนะฮะทั้งทั้งไข้หวัดใหญ่และโควิดเราสามารถป้องกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมนะฮะ อย่างที่บอกเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของของฤดูกาลนะครับผมนะฮะดังนั้นถ้าเราได้รับวัคซีนนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำฤดูกาลซึ่งตอนนี้ทาง กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับทางสปสช.ก็ได้ได้จัด แคมเปญการรณรงค์การฉีดอยู่นะก็เป็นช่วงที่เหมาะสมนะฮะที่ที่จะต้อง รีบมารับการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้ช่วงที่ระบาดหนักคือช่วงประมาณสิงหานะครับผมนะครับจะได้จำนวนผู้ป่วยก็จะได้ลดลงนะครับผมนะฮะส่วนของโควิดนะครับโควิดตอนนี้ก็ความรุนแรงของโรคก็ก็ ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับผมนะฮะเพราะว่าจากที่เราเราเปรียบเทียบแล้วก็เราติดตามกันมา ต่อเนื่องนะครับผมนะฮะแต่เดิมเนี่ย โควิดอาการค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมอย่างที่เราได้ได้ติดตามกันอยู่นะครับแต่ปัจจุบันความรุนแรงของโรคเนี่ยฮะที่เราจะดูเรียกว่าอัตราป่วยตายก็คือ ติดเชื้อนะฮะแล้วก็มีอาการรุนแรงจนเสียชีวิตเนี่ยฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับผมหรือประมาณ สี่ในหมื่นนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าเทียบย้อนไป เมื่อช่วงที่เดลต้านะเชื้อเชื้อสายพันธุ์ที่ดุๆหน่อยนะฮะช่วงนั้นนะฮะอัตราป่วยตายจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสองนะครับผมนะแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ก็ลดความรุนแรงลงเรื่อยๆนะครับผมนะซึ่งเราก็ติดตามอยู่นะครับผมนะฮะนั้นส่วนของของโควิดนะครับผมนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังอาการสังเกตอาการตัวเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับหกศูนย์แปดถ้ามีอาการต้องรีบตรวจ เอ ที เค นะครับผมนะฮะแล้วก็เข้าสู่การรักษาเพราะปัจจุบันมียารักษาแล้วนะครับผมครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มโรคติดต่อทางเดินหายใจไปแล้วนะคะแล้วต่อไปเราก็อยากจะทราบเกี่ยวกับโรคที่เป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากการสัมผัสนะคะซึ่งอยากจะทราบว่ามีโรคอะไรบ้างที่ควรเฝ้าระวังแล้วก็มีอาการอย่างไรแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรค่ะคุณหมอ
ครับกลุ่มโรคที่เกิดจากการสัมผัสนะฮะจริงๆมีอยู่หลายกลุ่มโรคนะครับผมนะฮะแต่ที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาสำคัญในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโรคที่สัมพันธ์กับเกี่ยวกับการการประกอบอาชีพของชาวบ้านนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะในส่วนของเกษตรกรนะครับผมนะฮะก็จะมีอยู่สองโรคหลักๆเลยที่ที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับผมโรคแรกก็คือโรค
ค่ะ
เมริออโดซิสนะครับเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับผมนะส่วนที่สองก็คือโรคเรียกว่าเป็นโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนูนะครับซึ่งเกิดจากแบคทีเรียเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะซึ่งสองโรคนี้ฮะก็จะสัมพันธ์กับการที่ต้องไปลุยน้ำทำนาหรือว่าต้องไปลุยโคลนนะฮะซึ่งซึ่งนี่เป็นช่วงช่วงฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ชาวบ้านจะ
ค่ะ
ไปสัมผัสโคลนเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับผมนะงั้นก็ก็ควรจะต้องระมัดระวังตัวเองนะครับผมนะฮะเมื่อไปสัมผัสโคลนนะฮะหรือว่าน้ำนะครับผมก็ต้องรีบล้างตัวนะครับผมนะฮะหรือถ้ามีบาดแผลตามร่างกายก็ต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีเนื่องจากว่าเชื้อโรคพวกนี้ฮะมันก็จะเข้าทางทางทางบาดแผลของเรานะครับผมนะฮะซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการสังเกตอาการตัวเองนะครับผมนะฮะถ้าเราไปสัมผัสนะครับและเรามีอาการนะครับผมนะฮะอาการที่สำคัญเลยคืออาการไข้สูงนะครับผมไข้สูงขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็หาสาเหตุไม่ได้นี่ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะให้แพทย์ได้ได้ตรวจวินิจฉัยนะครับผมก็จะเป็นอีกสองโรคที่คิดว่าจะน่าจะสัมพันธ์นะครับกับการการไปสัมผัสแล้วก็ในช่วงที่การประกอบอาชีพในในฤดูฝนนะครับผมนะฮะอีกอีกกลุ่มอาชีพหนึ่งที่ จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นโรคที่เกิดจากการสัมผัสนะฮะแต่ว่าเป็นโรคที่มักจะเจอในช่วงฤดูฝนนะครับผมนะฮะก็คือเห็ดพิษนะครับผมนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ช่วงนี้เห็ดออกเยอะนะครับผมชาวบ้านก็จะออกไปเก็บเห็ดมารับประทานกันนะครับผมนะฮะผมเองก็ชอบกินเห็ดนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็อยากจะ
ใช่ อา
ให้ความระมัดระวังไปนะครับผมนะฮะเห็ดที่เราไม่คุ้นเคยนะครับผมนะเห็ดที่เราไม่แน่ใจในเรื่องของแหล่งที่มานะครับก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับผมนะเนื่องจากว่าช่วงนี้เริ่มมีรายงานเข้ามาเยอะละว่าชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดมานะฮะแล้วก็แล้วก็เกิดอาการขึ้นมานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่จากการสอบสวนโรคก็ไปพบว่าเป็นเห็ดที่ไม่คุ้นเคยนะครับผมนะฮะแล้วก็ขาดความระมัดระวังนะครับผมก็ฝากไว้ครับผมครับ
ค่ะอ๋อหมอคะมีข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออยากจะรู้ว่าเห็ดพิษเนี่ยค่ะถ้ากินเข้าไปแล้วเนี่ยอาการจะสังเกตอาการยังไงได้อะคะว่าแบบเออกินไปแล้วเห็ดตัวนี้เป็นพิษกับเราหรือเปล่าคนที่กินไปแล้วเขาต้องมีอาการประมาณไหนอะคะคุณหมอ
ครับ ครับ อาการอาการของพิษจากเห็ดเนี่ยก็ค่อนข้างจะหลากหลายแล้วแต่ชนิดพิษที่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 อยู่ในในเห็ดนะครับผมนะฮะแต่ว่าอาการที่เราพบบ่อยมากเลยก็คืออาการทางระบบทางเดินอาหารนะครับผมนะเบื้องต้นเลยก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับผมนะฮะคลื่นไส้อาเจียนบางคนเป็นหนักก็คืออ่อนแรงนะครับผมนะฮะบางคนเป็นหนักจนถึงมีปัญหาเรื่องเรื่องของอวัยวะอะไรต่างๆนะครับงั้นอาการอาการนำนะครับอาการนำลำดับแรกเลยเนี่ยฮะเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนนะครับผมหรือว่าถ่ายถ่ายเหลวอะไรประมาณนี้ฮะผิดสังเกตอันนี้ให้ให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับผมซึ่งถ้ามีอาการพวกนี้ให้รีบไปปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะได้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
พิสูจน์ดูว่าเกิดจากการรับประทานเห็ดพิษหรือเกิดจากสาเหตุอะไรครับผมครับ
อืมค่ะคุณหมอคะอยากจะทราบอีกโรคหนึ่งค่ะโรคที่เกิดขึ้นในโรงเรียนค่ะที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆวัยเล็กๆเนี้ยค่ะ
ครับ
มือเท้าปากเนี้ยค่ะคุณหมอต้องแบบให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูเนี่ยต้องสังเกตอาการยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างอะคะ
โอ้ดีมากเลยนะครับผมนะฮะช่วงนี้ เมื่อกี้เล่าเรื่องเรื่องโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจไปนะจริงๆก็จะมีอีกกลุ่มกลุ่มโรคหนึ่งซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสเช่นเดียวกันแล้วก็จะเจอในเด็กเล็กด้วยนะครับผมนะฮะก็คือเชื้อตัวที่ที่น้องเหมียวว่านี่แหละฮะก็คือ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
โรคมือเท้าปากภาษาอังกฤษเราใช้ว่า hand foot mouth disease นะครับผมอย่าไปจำสับสนกับโรค
ค่ะ
ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนั่นเป็นโรคในในใน
อ๋อ
ในในสัตว์นะครับผมนะฮะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นโรคที่อยู่ในคนนะฮะเป็นเชื้อไวรัสนะฮะเขาจะเรียกว่าโรคมือเท้าปากนะครับผมนะฮะโรคนี้
อ๋อใน ค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะฮะแต่ว่าจะไปมีอาการเยอะในเด็กนะครับผมนะฮะอาการที่พบบ่อยเลยนะครับผมนะฮะก็คือเป็นตุ่มน้ำนะครับผมตุ่มแดงๆบางทีก็เป็นตุ่มน้ำใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ไหนบ้างนะครับเจอที่ไหนบ้างนะครับผมนะฮะอยู่ที่มือนะครับจะเรียกว่าโรคมือเนี่ยมือมีจุดที่มือเท้าอาจจะมีมีจุดที่เท้าแล้วก็ปากในกระพุ้งแป้งในในกระพุ้งแก้มนะครับผมนะฮะดังนั้นเขาเลยเรียกว่าโรคมือเท้าปากนะฮะดังนั้นผู้ปกครองนะฮะสังเกตอาการของบุตรบุตรหลานนะครับว่าสงสัยว่าอาจจะติดเชื้อไวรัสนะครับที่ชื่อว่าโรคมือเท้าปากเนี่ยฮะก็ดูอาการเด่นๆที่ที่ที่เล่าให้ฟังนะครับว่ามีตุ่มแดงนะครับผมนะฮะตามมือเท้าหรือว่า ในกระพุ้งแก้มหรือไม่นะครับผมนะฮะหรือว่ามีอาการไข้นะครับผมนะฮะที่ยังไม่ทราบสาเหตุนี้ก็ให้สงสัยไว้นะครับผมนะฮะซึ่ง อาการแล้วก็โรคเนี่ยมีความสำคัญนะครับผมนะฮะเนื่องจากว่าเกิดในกลุ่มเด็กเล็กนะครับผมนะฮะแล้วก็เด็กเล็กถ้าไปโรงเรียนนะครับผมโดยเฉพาะ
ค่ะ
เนอร์เซอรี่หรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็กอะไรประมาณนี้ฮะเด็กจะอยู่รวมกันเยอะเด็กจะใกล้ชิดกันนะครับผมนะฮะงั้น
ค่ะ
ข้อควรระมังระมัดระวังเลยคือถ้าผู้คุณผู้ปกครองนะครับผมนะสังเกตเห็นบุตรหลานนะครับ มีการไข้แล้วก็มีผื่นตามมือตามเท้าหรือกระพุ้งแก้มก็ควรงดที่จะพาบุตรหลานไปที่โรงเรียนนะครับผมนะฮะนี่คือ
อืมค่ะ
ด่านด่านแรกนะครับผมด่านที่สองก็คือเมื่อไปโรงเรียนแล้วนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
คุณครูนะฮะคุณครูก็ควรจะที่จะต้องนะครับตรวจเด็กนะครับผมนะฮะซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็ได้ ได้มีแนวทางให้กับทางสถานสถานดูแลเด็กเด็กเล็กอยู่แล้วนะศูนย์เด็กเล็กปลอดโรคนะฮะ
อ๋อค่ะ
นั้นทุกวันนะครับก็จะต้องมีการตรวจดูว่าเด็กคนไหนมีไข้ไหมเด็กคนไหนที่มีผื่นตามมือเท้าแล้วก็ที่ที่ที่กระพุ้งแก้มในปากหรือไม่นะครับถ้าเราเจอก็เราก็จะแยกเด็กนะฮะหรือต้องให้เด็กกลับบ้านนะครับก็เป็นมาตรการที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อ
ค่ะ
แพร่ในกลุ่มเด็กคนอื่นครับผมครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถึงกลุ่มโรคสุดท้ายแล้วนะคะก็จะเป็นกลุ่มโรคติดต่อนำโดยยุงลายนะคะก็อยากจะทราบว่ากลุ่มโรคติดต่อนำโดยยุงลายเนี่ยค่ะจะมีความเสี่ยงที่จะต้องเป็นโรคอะไรบ้างในช่วงหน้าฝนนะคะคุณหมอแล้วก็มีอาการลักษณะยังไงบ้างแล้วก็ต้องมีมีวิธีการป้องกันอย่างไรค่ะ
ครับ ครับ หน้าฝนนี่เจอโรคเยอะนะครับผมนะ
ใช่
โรคที่มียุงลายเป็นพาหะก็เจอเยอะในช่วงหน้าฝนเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าฝนตกน้ำท่วมขังนะฮะมีแหล่งน้ำเนี่ยนั้น ยุงก็มีโอกาสที่จะเพาะพันธุ์แล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดมีโรคขึ้นมานะฮะก็อาจจะจะจะเกิดการระบาดได้นะครับผมนะฮะนั้นโรคที่มียุงลายเป็นพาหะนะครับผมมีโรคอะไรบ้างนะครับผมนะฮะที่สำคัญเลยนะฮะก็คือโรคที่รู้จักกันดีก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับผมนะฮะนี่เราก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับผมนะฮะแล้วก็ช่วงช่วงฤดูฝนนะฮะบางทีก็เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับช่วงต่อฤดูนี้ก็จะเจอเจอเจอผู้ป่วยอยู่เรื่อยนะครับผมนะฮะโรคที่สองที่มียุงลายเป็นพาหะอีกโรคหนึ่งนะฮะก็คือโรคเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิคุนกุนย่าหรือว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะครับผมนะฮะก็เป็นโรคที่มีลักษณะก็คือว่าถ้าติดเชื้อขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีอาการเด่นคือจะปวดตามข้อนะครับผมฮะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นโรคไข้ปวดข้อยุงลายนะครับผมนะฮะภาษาต่างประเทศเรียกว่าโรคชิกุนคุนย่านะครับผมนะฮะตามชื่อเชื้อนะครับผมนะฮะอีกโรคหนึ่งนะฮะก็เป็นโรคที่มียุงลายเป็นพาหะเช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะเรียกว่าโรคซิก้านะครับผมนะฮะซิก้าไม่ใช่บุหรี่นะแต่ว่าเป็นเป็นชื่อชื่อชื่อเมืองที่เราเราเคยเจอเจอเจอเชื้อครั้งแรกนะครับผมก็เลยตั้งชื่อโรคตามตามที่เราเจอมานะครับก็คือโรคโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะครับผมนะฮะโรคนี้ความสำคัญก็คือว่าถ้าหญิงตั้งครรภ์นะฮะโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์นะครับผมนะฮะติดเชื้อตรงนี้ขึ้นไปนะครับโอกาสที่ความเสี่ยงของเด็กที่เกิดมาจากจากมารดาที่ตั้งครรภ์นะครับผมนะฮะเด็กอาจจะเกิดมาแล้วมีภาวะเรียกพิการแต่กำเนิดนะครับผมนะฮะเรียกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
microcephaly หรือว่าสมองเล็กสมองเล็กนะครับผมนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเป็นภาวะทุพพลภาพที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมนะฮะดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำเน้นเตือนนะครับผมนะฮะในเรื่องของการการป้องกันโรคที่มียุงลายเป็นพาหะนะครับผมนะฮะก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะครับผมเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องหลักนะครับผมนะฮะเรื่องของการดูแลส่วนบุคคลนะครับเรื่องของการทายากันยุงนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะผู้ที่รู้ว่าตัวเองติดติดโรคแล้วนะฮะยิ่งสำคัญเลยยิ่งต้องทายากันยุงเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไปแพร่สู่คนอื่นนะครับผมนะฮะนอกจากป้องกันที่ตัวเองแล้วนะครับสิ่งที่ควรที่ต้องทำอีกอีกส่วนหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของการดูแลนะครับผมไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในบ้านนะครับผมนะฮะยุงลายชอบอยู่ในบ้านนะครับผมนะฮะชอบอยู่ตามออฟฟิศของเราเนี่ยฮะงั้นแหล่งที่ที่ที่มีน้ำนิ่งน้ำน้ำใสอยู่นะฮะก็ต้องต้องไปดูนะครับผมนะฮะก็จะมีสโลแกนของการการดูแลป้องกันเรื่องของแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็เรียกว่าสามเก็บ
ค่ะ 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 สามเก็บ
ป้องกันสามโรคนะครับผมนะฮะเก็บอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอันที่หนึ่งเลยคือเก็บบ้านให้สะอาดนะครับผมนะฮะอย่างที่บอกแล้วว่ายุงลายอยู่ในบ้านนะครับผมนะฮะนั้นเก็บบ้านให้ให้สะอาดนะครับผมนะฮะบ้านที่ปลอดโปร่งนะครับผมนะฮะบ้านที่มีบางทีมีกระถางพลูด่างอะไรเงี้ยฮะพวกนี้ฮะเราต้องต้องต้องคอยดูระมัดระวังนะครับผมนะส่วนวิธีการว่าจะป้องกันลูกน้ำไงโอ้มีเยอะแยะ
อ๋อ
search อินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผมนะฮะเก็บที่สองเก็บอะไรบ้างนะครับผมนะเก็บน้ำนะครับผมนะฮะน้ำเนี่ยฮะถ้าตามตามตามชนบทหรือพื้นที่ห่างไกลเนี่ยก็จะจะมีการเก็บน้ำไว้นะครับผมนั้นเราก็ต้องมีการปิดให้มิดชิดนะครับผมนะฮะเพราะว่ายุงก็จะไปวางไข่ที่ที่ที่แหล่งน้ำสะอาดตรงนี้แหละนะครับผมนั้นเก็บบ้านแล้วนะฮะต้องดูเก็บน้ำนะครับผมนะเก็บที่สามอันนี้สำคัญเลยเรามักจะละเลยกันก็คือเรื่องของการเก็บขยะนะครับผมนะฮะเพราะว่ายุงลายชอบน้ำสะอาด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะน้ำสะอาดที่ไปขังอยู่ในในขยะนะครับผมนะฮะเราเคยเจอไข่ของยุงลายใน
อืม
เปลือกลำไย
โอ้
ครับผมนะฮะลำไยที่เรากินนะฮะถ้าเราทิ้งไปฝนตกนะครับผมยุงมาเห็นเป็นแหล่งน้ำเขาก็มาเพาะพันธุ์ได้นะครับผมนะฮะหรือขยะโฟมอะไรเงี้ยฮะงั้น
ค่ะ
การการ ช่วยดูแลเก็บขยะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะควบคุมพาหะของยุงลายด้วยนะครับผมนะฮะครับ
ค่ะคุณหมอคะค่ะใดๆที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยโรคต่างๆที่เราได้รับฟังจากคุณหมอแล้วนะคะท่านผู้ชมอยากจะสอบถามคุณหมออีกนิดนึงว่าถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ย เกิดว่าวันดีคืนดีอะค่ะป่วยเป็นโรคขึ้นมาแล้วต้องมีข้อควรระวังในการใช้ยาบ้างไหมคะ
ของของ ของโรคโรคที่มียุงลายเป็นพาหะนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกนะฮะ
ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเลยเนี่ยที่เรามักจะเจอก็คือเรื่องของภาวะเลือดออกง่ายนะครับผมนะฮะดังนั้นสิ่งที่เราจะจะเน้นย้ำแล้วก็จะมักจะเตือนกันอยู่เสมอนะครับผมนะฮะในกรณีที่มีไข้โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับผมนะฮะถ้าเราไปซื้อยากินเองนะครับผมนะฮะกลุ่มยาประเภทแอสไพรินนะครับหรือว่ากลุ่มยาที่เป็น
อืม
เอ็นเซด พวกนี้จะไปไปทำให้เรื่องของ เลือดออกง่ายนะครับผมนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการไปไปกินยากลุ่มนี้นะครับผมนะส่วนยาลดไข้ทั่วๆไปนะครับผมนะฮะพาราเซตามอลเนี่ยทานได้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ
หรือถ้ามีไข้สูงต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ให้การวินิจฉัยเพื่อที่จะได้รักษาให้ถูกต้องครับผมครับ
ค่ะ ค่ะก่อนจบรายการของเราในวันนี้นะคะก็อยากจะให้คุณหมอนะคะช่วยให้คำแนะนำอีกทีนึงนะคะกับประชาชนว่า จะให้ประชาชนเนี่ยดูแลตัวเองอย่างไรนะคะในช่วงฤดูฝนค่ะ
ครับ ก็จริงๆก็ก็ผมผมฝากระบาดวิทยาไปเป็นเกราะคุ้มกัน ทุกคน ดีกว่านะครับผมนะครับเพราะว่าระบาดวิทยาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้อย่างดีเลยนะครับผมนะถ้าเราเข้าใจหลักการนะครับผมนะฮะเราสามารถที่จะป้องกันได้ทุกโรคทุกช่วงนะครับผมนะทุกฤดูกาลนะครับผมฮะหลักการสำคัญก็คือดูเรื่องของดูแลดูแลให้เกิดสมดุลนะครับผมนะของสามเรื่องนะครับผมนะเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวเรานะครับผมนะฮะตัวเราก็ต้องทำร่างกายให้แข็งแรงอบอุ่นเสมอนะครับผมนะฮะไม่ให้ป่วยง่ายนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสามารถเสริมภูมิคุ้มกันด้วยด้วยวัคซีนป้องกันโรคใดๆนะฮะก็สามารถที่จะจัดหาดูแลตัวเองได้คือการทำให้ตัวเองแข็งแรงนะฮะเป็นเป็นเป็นประการที่หนึ่งที่เราจะป้องกันโรคและภัยสุขภาพได้นะครับผมนะฮะส่วนที่สองนะครับผมต้องรู้เท่าทันโรคและภัยสุขภาพที่ที่จะมีในแต่ละช่วงนะครับผมนะฮะว่าในแต่ละช่วงในแต่ละฤดูจะมีมีโรคและภัยสุขภาพที่สำคัญประการอะไรบ้างนะครับผมนะฮะอย่างเช่นช่วงช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะฮะโรคระบบทางเดินหายใจนะครับผมนะโรคที่สัมพันธ์กับการ ประกอบวิชาชีพที่ต้องไปสัมผัสนะครับผมนะฮะโรคที่มี ยุงลายเป็นพาหะนะครับผมนะฮะก็ต้องรู้เท่าทันว่าจะมีโรคและภัยสุขภาพอะไรในในแต่ละช่วงนะครับผมนะสุดท้ายก็คือเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมนะครับผมนะให้ให้ให้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงทางด้านสุขภาพนะครับผมนะฮะอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องที่ที่เล่าให้ฟังเรื่องของโรคที่นำโดยยุงถ้าเราจัดการดีทั้งเรื่องของบ้านของเราให้สะอาดนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็สามารถป้องกันได้นะครับผมนะฮะเรื่องของการดูแลนะครับผมนะฮะให้ทั้ง ครอบครัวนะครับผมนะฮะมีภูมิคุ้มกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการดูแลแบบองค์รวมนะครับผมนะก็จะฝากไว้นะฮะว่า ระบาดวิทยาเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็เชิญชวนติดตามนะครับผมนะฮะระบาด Channel นะครับผมนะฮะก็มา รับรู้ข่าวสารนะครับโรคและภัยสุขภาพที่เป็นปัญหาสำคัญนะครับผมนะฮะแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะครับวิธีที่เราจะป้องกันแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงยังไงครับผมครับ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการระบาด Channel ของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะนายแพทย์วิชาญบุญกิติกรนะคะผู้อำนวยการกองระบาดวิทยานะคะ ที่ให้เกียรติสละเวลามาให้ความรู้และก็คำแนะนำกับท่านผู้ชมทางบ้านของเราในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ฝากกดกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องระบาด Channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ เพราะว่ากรมควบคุมโรคห่วงใยและอยากเห็นคนไทยสุขภาพดีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ